โอ้ได้เลยครับ นี่ฮะ น้ำตกอะไรไทยเกียง
อ่า
อ่า สวยงามสุดยอด เนี่ยน้ำเย็นสบายใสกิ๊กนะฮะ นี่ฟอกก็สะอาดไม่ฟอกก็สะอาด นะ <laughs> เอาเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยคุณ โอ้ โอเค
ทำไร ทำไรดูดิ เอ้ย
สัตว์เอ้ย
โอ้ยโหย
เป็นไง
นี่อาหารเย็นเลยนะเนี่ยจับมาจากไหนตรงไหนจับมาจากไหนนี่
แน่นอน นี่โถ แม่
ครับ
ชิมชิมหน่อย
วันนี้เมนูอะไรครับท่าน
เออนี่ครับเป็นเอ่อต้มไปต้มยำปลาสวรรค์
ปลาสวรรค์
อือหือ หอมมากหอมมากครับ
เป็นไงครับน้ำซุปเป็นไงบ้างครับ
ใช้ได้ครับ อือหือ
ลองดูน้ำซุปหน่อยครับเป็นไง
อื้อหือ สดชื่นสดชื่นมากเลย อื้อหือ สวรรค์ครับ
เป็นไงครับ
สวรรค์ไม่ได้อยู่ไกลแค่ไหนอยู่แค่นี้เอง
เกือบจะหลับแล้วครับ
อ๋อเหรอกินกินก่อนจะได้สว่างสว่างสดร้อนอย่างเงี้ยดูดูครับต้มยำเรา
นะ เป็นไงครับนี่
อืม
นี่ครับนี่ครับลูกตาครับ อืมเดี๋ยวให้ดูครับ แดกลูกตาก่อน
ข้าวหุงกินแค่นี้พอกินกับหนักๆหน่อยแล้วกันนะ
จะอูเขาบอกว่าเนี่ยแดกลูกตา
อร่อยจริงครับ ต้มยำ ริมเขื่อนนะครับ เรียกว่า หมู่บ้านไกรเกรียง ด้านหน้านั้นที่เห็นนะเป็นภูเขาเอ่อ เป็นอุทยาน แห่งชาติเขตติดต่อท้ายนะครับของ จังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณแล้วก็อุทัยติดต่อกัน ตรงนี้นะครับเป็นเวิ้งน้ำ กว้าง นู่นก็อีก ส่วนหนึ่งฝั่งนี้ก็จะมาจบกันฝั่งนี้ นะครับมีแพ ทำไว้ รับนักท่องเที่ยว ที่มาเที่ยวตรงนี้นะครับ บรรยากาศดีมาก มาเมษา แต่ว่าตอนนี้ เหมือนหน้าฝนเลยฝนตกตลอด ทั้งวัน ดีหน่อยที่กลางคืนหยุด โอ้ดูครับ อืม เมฆ เต็มเลย นี่อากาศเย็นสบายครับ อือหือดูครับวิว อ่ะนะแพอันหนึ่งครับ มาเที่ยวได้นะครับ เดินทางง่าย รถยนต์ อ่าสูงหน่อย รถขับเคลื่อนสองล้อก็มาได้นะครับรถกระบะ ถ้ารถเก๋งก็สูงสูงหน่อยนึง ก็มาได้ครับถ้าเป็นหน้าหน้าฝนอาจจะ ก็เมื่อวานก็ตกหนักก็มาได้นะ ฝน